โดนน้ำตรงนี้ท่าทางแล้วน่าจะเป็นโรคปอดบวมอุ้ยเกือบลื่นร่วงคนกัมพูชาเอ้าโอ้โหร่วงวันนี้โอ้โหวันนี้มันโอ้โหแสงสวยมากเลยทุกคนดูดิแสงโคตรสวยโอ้โหนี่คือแบบเวลาอยู่บนยอดสูงสุดใช่ไหมอ๋อโอ้โหเราว่ายน้ำกันอย่างนี้เลยอืมอืมอืม อืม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  เราก็หน่อยใจใช่ไหมวะอุ้ยได้ยังอยู่อุ๋งอุ๋งด้วยอุ๋งอุ๋งว่ายผ่านเราไปถึงหรือยังเนี่ยนี่ใช่ไหมนี่คือนี่คือแคมป์ถัดไปใช่ไหมที่เราต้องมาถึง ไปไปทุกคนเรามาถึงแคมป์ที่สองแล้วอันนี้ยังมี flare คือ flare ใช้ทำอะไรได้เราอยากรู้อ่ะอ๋อคือมันจะพองแล้วมันจะใหญ่ขึ้นก็คือแบบมันเอาไว้ส่งสัญญาณเหรอใช่ป่ะใช่ป่ะคือมันเอาไว้ส่งสัญญาณเฉยๆว่าแต่ที่เติมน้ำอยู่ไหนอ่ะ อันนี้ไงที่เติมน้ำเออเขากรอกน้ำหน่อยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าอยู่บนภูเขาอย่างเงี้ยเขามีก๊อกน้ำไม่ได้ยังไงอ่ะแต่มันก็เท่ดีมามามาทุกคนไปต่อไปต่อไปต่อออกเดินทางต่อเลยละ อันนี้คืออะไรเขาบอกโซนหิมะถล่มมีความเป็นไปได้ปานกลางอ๋อ ก็คือตอนนี้คือแบบมันมีตั้งแต่ไอ้นี่อะไรต่ำกลางสูงแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเป็นไปได้สูงมากแล้วใช่ไหมที่หิมะจะถล่ม เราบอกว่าหิมะจะไม่ถล่มนะ นี่ไงพายุหิมะมาถึงแล้วระวังตัวด้วยโอ้โหมองไม่เห็นอะไรเลยเปิดไฟก่อนเปิดไฟก่อน อ่าแล้วทุกคนไปเรากระพริบกระพริบอยู่ใช่ไหมเราหวังว่าทุกคนจะหาเราเจอนะโอ้โห เราตามเพื่อนอยู่เลยเห็นหลอดเราเห็นหลอดเลือดเพื่อนนะเนี่ยถ้าเกิดหลอดเลือดไม่ขึ้นนี่เราน่าจะหลงโอ้ยโอ้ยโอ้ยแสบหู เสียงลมมันแสบเสียงลมมันแสบหูจริงๆเลยทุกคนเคยเป็นไหมเวลาแบบเวลาเวลาเราไปปีนเขาจริงๆเนี่ยพออยู่ที่สูงๆปั๊บลมลมมันจะพัดแรงขึ้นมากเลยอ่ะ เอานี่ไงหิมะถล่มแจ้งเตือนหิมะถล่มเขาบอกให้เราหาที่ปลอดภัยหลังก้อนหิน ไหนคือเราผ่านตรงนั้นไปแล้วใช่ไหม โอเคมันมันไม่ได้ถล่มตรงนี้เดี๋ยวขึ้นจากน้ำได้อยู่แล้วเหลืออีกนิดเดียวแต่ตายไม่นะเอ้า เพื่อนเวลาทำไมนอนแห้งอยู่ตรงนี้ เพื่อน บอหนึ่งเรียกบอสองแล้วมีคนต้องการความช่วยเหลือหรือเปล่าโอ้ยโอ้โหรู้แล้วทำไมเพื่อนทำไมเพื่อนล้ม โอ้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 มองไม่เห็น โอ้ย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 ลุกลุกเร็วตอนนี้เป็นไรไหมเนี่ย ลุกลุก แล้วเราไปทางไหนต่อเราจุด flare ได้ไหมจะได้มองเห็นกันเนี่ยตอนนี้เราหลงหลงอยู่บนภูเขาหิมะตอนนี้เราอยู่ไหนเราจุดเราจุดอันนี้ก่อนดีกว่าจะได้มองเห็นกัน จุดแล้วให้มันเด่นๆให้มันเด่นๆมันจะได้สว่างสว่าง เอาทำไมเหมือนเราวิ่งกลับลงมาที่เดิมใช่ไหมเราเราวิ่งกลับลงมาที่เดิมนี่อันนั้นคือแคมป์ขอเรากลับขอเรากลับไปที่แคมป์ก่อนเพื่อนเราปีนขึ้นไปเลยเหรอโอ้โหคือคือเมื่อกี้หิมะมันถล่มใช่ไหมใช่ไหมใช่เข้าใจถูกใช่ไหมคือหิมะมันถล่มแล้วเราก็แบบโดนซัดร่วงไปไหนก็ไม่รู้ปีนปีนปีนตามเสาไฟตรงนี้ไปก่อน พอเราขึ้นไปข้างบนก่อนอันนี้เราเห็นเราเห็นเราเห็นควันไฟของกระต่ายหรือเปล่าใช่ไหมนั่นไงนั่นไงเรามาแล้วเรามาแล้ว เอาอีกแล้ว รอบที่สองแล้วนะนี่เหรอทางที่ถูกต้องคือตรงนี้ใช่ไหมเออนี่ไงทางที่ถูกต้องมาถึงแล้วแล้วคนนั้นเขาไปไหนแล้วอะ <laughs> จากหกคนเหลืออยู่แค่สองคนเองเหรอโอเคนี่ไงนี่ไงเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วไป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  ตอนนี้คือแบบกลายว่าเราเดินนำทุกคนเดินตามเรามาเราไม่เคยเราไม่เคยเดินทางมาที่นี่แต่เรานำเองทางนี้ใช่เหรอเราต้องเลาะซ้ายเลาะซ้ายระวังลื่นระวังลื่นนะระวังลื่นโอเคไปต่อได้ <laughs> คือกระต่ายหลง มองหาเสาไฟสีแดงไว้นะกระต่าย เดี๋ยวเราจะไปหาทีมกู้ภัยมาให้ ตอนนี้เรารับรู้แล้วว่ามีคนหลงอยู่หนึ่งคนที่ภูเขาไอ้ที่เทือกภูเขานี้ เรารีบไปหาฮอกู้ภัยมาด่วนเลย โอ้ย abandon กับ save ชอบความท้าทายไหมชอบความท้าทายไหมไปไปไปเดี๋ยวขอดูหน่อยซิว่าท้าทายขนาดไหนโอ้โหมีคนร่วงมาด้วยนี่คืออะไรอ่ะ คือมีคนทำวิทยุตกหรืออะไรงี้ได้เหรอ ไม่ปลอดภัยเลยนะตรงนี้ ไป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  เฮ้ยเฮ้ยร่วง โอ้ยเจ็บ เพื่อนเรากระโดดไปถึงได้ยังไง ฮึบฮึบฮึบโอเค ไปไปไปปีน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  โอ้โหนี่นะหนทางอันตรายที่เขาว่า ไม่ได้มีความปลอดภัยเลยแถมเจ็บตัวด้วยร่วงไปทั้งสองครั้งเข่าแทบแตกมันจะสองทุ่มแล้วนะไม่เป็นไรสามทุ่มก็ไหวเอาเพื่อนรออยู่ข้างบนนี้แล้วเหลืออยู่สามคนเร็วเร็วเร็ว เราเรารีบนำเราต้องรีบนำไปฐานต่อไปแล้วรีบรีบส่ง <laughs> รีบส่งฮอมาช่วยกระต่าย อันนี้คืออะไรอ่ะ zipline เหรอ อ๋อ เอาละ แล้วก็นี่ไงนี่ไงปีนขึ้นไปเฉาะมันคือที่เฉาะน้ำแข็งทุกคน ไอเขาเรียกว่า ice pick ใช่ไหมเอาไว้เฉาะน้ำแข็งขึ้นไปเรื่อยๆแต่แรงแขนต้องเยอะมากนะถึงถึงจะเจาะน้ำแข็งเข้าได้ง่ายขนาดเนี้ย อึบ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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อย่าล่วงลงมานะถ้าเกิดล่วงลงมาฉันล่วงลงไปด้วยเลยนะ อ๋อคือแบบมีมีการแปะมีการแปะอันนั้นเอาไว้ด้วยกันเราไหลย้อนลงไปใช่ไหม โคตรเท่ เอาละเราปีนไปถึงข้างบนละเราก็ปลดเชือกโอเคเราเรากลัวกระต่ายจะมาไม่ถึงกระต่ายกระต่ายบอกให้รอได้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 เดี๋ยวเราขอไปถึงที่ยอดเขาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะไปรอกระต่ายอยู่ที่ checkpoint ถัดไปแล้วกันนะเดี๋ยวทุกคนเรารอเรารอกระต่ายก่อนไหมเรารอกระต่ายก่อนไหมไม่งั้นไม่งั้นเดี๋ยวมันจะมันจะดูแบบโหดร้ายกับกระต่ายหน่อยนะมามาเราเรารอกระต่ายอยู่นี้ดีกว่ามามาทุกคนเรายืนเรายืนรอกระต่ายอยู่อย่างนี้เราบอกว่ากระต่ายจะปีนภูเขาขึ้นมาเร็วๆนะเรายืนรออยู่ โอ้ยลมพัดลมพัดลมพัดคือทุกคนขึ้นมาถึงแล้วใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ คนที่ห้าขึ้นมายังคนที่ห้ากำลังขึ้นมานี่ไง โอ้เพลงเพลงนี่คือเราหรือเหลือเกินระวังระวังระวังโดนไหลล่วงเอ้ยระวังโดนพัดล่วงไปนะโอ้เพื่อนเพื่อนเรา bhop เพื่อนเรา bhop เรา bhop สู้เรากด E เกาะเพื่อนกดกด E คืออะไรอะเมื่อกี้ที่เพื่อนอะ ปึ๊บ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 แต่ยังอยู่จุดสูงสุดโอ้โหเราอยู่บนแบบเทือกเขาเอเวอเรสต์อ๋อเพื่อนเขามีกล่องฮิว อ๋อสายพยาบาลนี่เอง ตัวเท่นี่ไงเป็นแบบ medic ใช่ไหมผมที่เป็นคนที่หกไม่ไม่อยู่แล้วตายไปแล้วขอเขาเรียกว่าขอทำตาเคารพนายคือผู้ที่เสียสละเพื่อการเดินทางของพวกเรา ไม่มีใครเคยเดินไม่มีใครสามารถเดินผ่านจากอ่าเขาเรียกทิศเหนือไปยังทิศใต้ของ Antarctica ได้มาก่อน การเดินทางนะการพิสูจน์ของมนุษยชาติมันต้องเป็นการเสียสละกันบ้างขอบคุณที่เป็นคนคนนั้นนะ มาตอนนี้เราถึงอะไรอ่ะ North Ridge Pass เดินหน้าต่อไป โอ้โหทำไมเพลงอ่ะเพลงจบแล้วเหรอเดินหน้าต่อไปเดินหน้าต่อไปเร็วๆตอนนี้คือเรากำลังลงลงไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมเฮ้ยนี่อะไรอ่ะไม่นะมีอีกหนึ่งคนสินะ มีอีกหนึ่งคนที่เสียชีวิตเพื่อมนุษยชาติอยู่ตรงนี้กระโดดเร็วกระโดดกระโดดกระโดดแต่มันจะลื่น ฮึบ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 คือเพื่อนทำไมเพื่อนเราเขากระโดดไปเร็วตลอดเวลาเลยเขาทำยังไงมาถึงกระโดดได้เร็วขนาดนั้น ฮะ ฮึบ โดดเกาะขอบโดดเกาะขอบปีนสู้ปีนสู้ดูดิเห็นไหมเนี่ยตัวสีเหลืองนะเขาเป็นอะไรอ่ะนักวิ่งมาราธอนน่ะทำไมเขาไปเร็วกว่าคนอื่นตลอดเวลาเลยเดี๋ยวดูดิดึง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 ไปถึงนู่นแล้วน่ะระวังนะระวัง ตรงนี้บันไดมันแยกส่วนด้วยโดดข้ามไปอีกรอบนึงฮึบฉันอยากรู้ว่าใครเป็นคนเอาสะพานพวกนี้มาตั้งแล้วสะพานพวกนี้ทำไมมันถึงไม่เป็นไปตามหลักฟิสิกส์ ฮะทำไมสะพานวางยาวขนาดนั้นแต่มันยังไม่ถล่มลงมาได้ทุกคนกระโดดลงกันแบบแรงมากเลยมันมันไม่เจ็บหรอโดดกันแรงขนาดนั้นอะ โหนี่เป็นหุบเขานี้มันเป็นร่องรอยแบบเป็นรอยน้ำไหลหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมคือการที่แบบหุบเขาจะมีจะมีแบบรอยที่แบบเป็นสีฟ้าได้ขนาดนี้คือแบบมันต้องเป็นที่ที่น้ำไหลตลอดเวลาไม่ใช่เหรอทุกคนรอทุกคนเดินกันเร็วมากเลยอะโบวิ่งสี่ขาได้ไหม <laughs> วิ่งสี่ขาวิ่งเป็นหมาตัวจริงมันจะได้วิ่งเร็วเป็นเป็นหมาภูเขาไซบีเรียนฮัสกี้อะไรอย่างงี้ กล่องพยาบาลนี่คือฮิวได้ไม่จำกัดเหรอคือแบบเวลาถือคือแบบจ่อหลังเพื่อนไปเรื่อยๆทุกคนเดินทางกันเร็วมากเราเดินทางกันช้าช้าหรือว่าเราเดินมานานแล้วตัวเราอาจจะเริ่มเมื่อยขาใช่ไหมคือตอนนี้แบบตัวฉันเมื่อยขาแล้วเดินมาแบบไม่ได้พักผ่อนเป็นเวลาสามวันสามคืนแรงจะไม่มีตาจะหลับอะไรอย่างนี้ เราก็เลยเพลียกว่าคนอื่น โอ้ระวังตรงนี้มันอันตรายมากเลยนะ มันเป็นแค่แบบเหมือนแบบเป็นกำเป็นกำแพงเป็นแบนให้เราเดินเหยียบไปเรื่อยๆแล้ววางลื่นตกลงไปล่ะแล้วว่าเราน่าจะต้องปิดปิดปิดให้หมดปิดให้หมดนี่ถอดหมวกด้วยโอเคห้าวพอถอดหมวกเลย ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วยังเมื่อไหร่จะถึง checkpoint ถัดไปอ่ะทำไมฉันรู้สึกว่าแบบมันนานขึ้นเรื่อยๆ ฮะเราต้องไต่เชือกไปเหรออ๋อข้างล่างนั้นน่ะนะโอ้โหเห็นละ ทุกคนค่อยๆไต่เชือกไปค่อยๆไต่เชือกไป ปึ๊บ แล้วก็กระโดดอย่างนี้ เอาละ มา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 ตราบใดที่เรามองเชือกอยู่เราจะไม่ร่วงลงไปแน่นอนฉันเชื่อมั่น ถึงแล้วโอเคโอ้ยเสียวโอ้ไม่นะเราสูญเสียเราสูญเสียบุคลากรไปหนึ่งคนเราค่อยๆลง ไม่นะไว้อะไร เราเราสูญเสียบุคลากรไปแล้วโถ่ยเดี๋ยวฉันฉันจะไปบอกครอบครัวเธอเองนะเมื่อกี้เธอตกลงไปขาหักตัวแตก แตกสลายเป็นส่วนๆเลยอะ สงสัยว่ามันจะสูงไปหน่อย ตอนนี้ตรงนี้ขอใช้สมาธิก่อนขอใช้สมาธิแป๊บนึงนะ เราต้องค่อยๆลงค่อยๆลงไม่งั้นเราจะเป็นเหมือนกระต่ายเมื่อกี้ไม่ได้ เรายังไม่อยาก โอ้โหแป๊บนึงเปิดไฟก่อนเลยมองไม่เห็น เดี๋ยวฉันเปิดไฟก่อน เอาละประมาณนี้น่าจะได้ ปึ๊บ เราไปทางไหนต่อ ทางนี้ใช่ไหมโอเคโอเคค่อยๆลงค่อยๆลง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละปึ๊บโอเคแล้วตรงนี้ปลอดภัยแล้ว เราถึงแคมป์ที่สามเลยใช่ไหม โอ้ยเมื่อกี้ลุ้นเมื่อกี้ตกใจเลยอยู่แบบเพื่อนกระโดดล่วงลงแบบปิ้วแล้วก็แบบปักขาหักนะ เศร้าใจไว้อะไรแต่กระต่าย ไม่ใช่ <laughs> กดผิดกดผิด ล่วงไปแบบไม่ทันตั้งตัวนี่สินะที่เขาบอกว่าความตายมาเยือนไม่เคยบอกเราชีวิตคนเรานะไม่มีวันพรุ่งนี้เสมอไปหรอกนะเราดึงเพื่อนมาตรงนี้ได้ไหมแล้วเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ emergency ดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อนกินขนมด้วยดื่มน้ำดื่มน้ำลดให้เต็มเอาให้เต็มท้องเอาให้เต็มท้องตอนเดินไปนี่มันจะจุกไหมนะอยากรู้เหมือนกันที่โบ้เดินช้าเพราะจุกอ๋อกินขนมเยอะเกินใช่ไหมมันอัดแน่นอยู่ในกระเพาะมันต้องค่อยๆเดินตอนนี้โบ้นอนรอทุกคนนอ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 นเออถ้าเกิดถ้าเกิดทุกคนนอนกันทางเซิร์ฟเนี่ยมันจะเช้าไหมได้โปรดจะทำอะไรกันเลยครูบอสนั่งอยู่ในอันเดียวกันเลยอาทีเนี้ยถ้ามันดูแปลกๆนะแล้วมันจะเกเรนะ <laughs> ถ้ามันดูเกเรนะ มามามาทุกคนออกเดินทางต่อได้ละเรานำเองตอนมืดก็ไม่ต้องกลัว ว่าแต่ทำไมไฟถึงไม่ติด เราก็เปิดทุกอย่างอยู่นะ เปิดใหม่เปิดใหม่เออระวังนะทุกคนนะฉันไม่แน่ใจว่าก้อนหินก้อนไหนมันจะจมลงไปในน้ำได้หรือเปล่าเพราะฉะนั้นระวังตัวไว้ให้ดีๆอย่าประมาทถ้าเกิดประมาทเราก็ได้กลับบ้านเก่าแน่เราก็ไปเอางี้อึ๊บอึ๊บขึ้นมาไม่มีใครร่วงนะดีมากบอดี้แมปอื่นได้ไหมได้ได้ได้แต่ว่าเล่นแบบนี้ให้จบก่อนเราเหลือเราเหลือแค่แคมป์เดียวที่เราไปเยือนเท่านั้นเราจะเป็นกลุ่มแรกของมนุษยชาติที่เดินก้าวข้ามจากทิศเหนือของ Antarctica สู่ทิศใต้โดยที่ไม่พักผ่อนเลยนะ ตอนนี้เช้าแล้วโอ้โหเดินกันมากี่วันแล้วนะพวกเราเนี่ย นี่คือมาดูมาดูทางตรงทางตรงคือทางที่ดีที่สุด พี่เอกได้กล่าวไว้ ฮึบเกาะนั่นแหละ Icy Ladder โอเคอันนี้เป็นสะพานน้ำแข็งมันจะลื่นโอ้โหมันช่างจ้าเหลือเกินบอกฉันทีทิศทิศใต้ประเภทไหนทำไมมันถึงมีพระอาทิตย์หรือเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ใช่ไหมทุกคนเขาบอกว่าขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะไม่มีเช้ามืดนะดวงอาทิตย์มันจะวิ่งเป็นวงกลมอยู่รอบเส้นขอบฟ้าใช่ปะถ้าฉันจำไม่ผิดนะเขาบอกว่าขั้วโลกจะเป็นอย่างนั้นแสดงว่านั่นหมายความว่าแบบอะไรเหนือใต้ออกตกที่ขั้วโลกไม่มีผลเพราะยังไงพระอาทิตย์มันก็จะวิ่งเป็นวงกลม มันไม่ได้ขึ้นไปเหนือหัวเราแล้วก็ลงที่ทิศตะวันตกเหมือนปกติ ตอนนี้คืออะไรโอ้นี่คือเป็นทางน้ำแข็งยาวๆเลยเหรอระวังลื่นระวังลื่นนะ โอ้มันแตกน้ำแข็งมันแตกได้ด้วยนี่ว่า ก็คือต้องระวังอย่าใช้ทางเดียวกันทุกคนระวังระวังไว้ระวังไว้ โอ้โหเพลง มาแล้ว ความฝัน นี่คือความฝันของฉันเราจะต้องเอาชนะ Antarctica ให้ได้ ฉันสัญญากับพ่อแม่ของฉันเอาไว้แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยฉันจะต้องไปเยือน Antarctica แล้วฉันจะรอดกลับมาตอนนี้เรามีเรามีเพื่อนร่วมความฝันของเราถึงหนึ่งสองสามสี่แต่ไอคนข้างหน้ามันซัดซาน้ำแตกไปแล้วเราเลยต้องอ้อมเลย โอเคเราเข้าไปถึงในถ้ำแล้วคนอื่นล่ะคนอื่นมายังเพลงมันก็เล้าหรือดีนะชอบเพลงมากๆเลยด้วยแต่ว่าแบบหมดแล้วเหรอ อันนี้คือโอเคมันเป็นเหว ฮึบโดดข้ามไปเฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่เมื่อกี้มีใครร่วงลงไปหรือเปล่า เราตาฝาดใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้มีใครร่วงลงไปนะ มาเร็ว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  ตรงนี้ตรงนี้ต้องว่ายน้ำเหรอ อันนี้คือทางบันไดใช่ไหมคือถ้าเกิดเราลงไปในน้ำมันจะเป็นยังไงอะแต่เราอย่าเราอย่าไปใต้น้ำด้วยกว่าใช่ว่าใต้น้ำอาจจะไม่ปลอดภัย มีคนยืนดักอยู่ด้วยน่ากลัวจริงๆฉันคิดว่าถ้าเกิดลงน้ำเราอาจจะโดนแบบเขาเรียกอะไรวาฬเพชฌฆาตสวบเออเพราะฉะนั้นเรามาทางปลอดภัย ฮึบฮึบ ระวังหลงถ้ำนะเรายังไม่อยากเป็นเด็กติดถ้ำไม่เอาเรายังไม่อยากเป็นลูกหมูสิบสามตัว นี่คือถูกทางใช่ไหมเนี่ยไม่ได้พาเรามั่วใช่ไหม อันนี้คือทางออกไปข้างนอกแล้วเริ่มออกมาข้างนอกแล้วทุกคน นั่นหรือเปล่าทางที่เราต้องไปต่อใช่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 นั่นคือทางที่เราต้องไปต่อถูกแล้วมันมีป้ายบอกอยู่ ว่าแต่ทำไมเพื่อนเราก็ถึงโดดมาจากข้างล่างอ่ะเฮ้ยโอ้โหเขาโดดสูงขนาดนั้นเลยเหรอเขาจุก icy ladder ระวังระวังระวังมันลื่นนั่นมีคนร่วงอยู่ข้างล่างด้วยทำไมทุกที่ที่เราไปถึงมีแต่คนตายฮะที่นี่มันอันตรายขนาดนั้นเลยเหรอ เอา ผิดทาง ทุกคนโบมาผิดทางลงก่อนลงก่อนอึ๊บ เออเมื่อกี้เราก็ปีนขึ้นไปเดี๋ยวพี่ยืนขวางกันสิไปต่อไปต่อไปต่อเราจะถึง checkpoint ถัดไปหรือยังอ่ะแล้วคนอื่นนะที่เหลือไม่ตามมากันเหรอตามมาเร็วตามมาเร็วคือเหมือนมีหน่วยพยาบาลคอยยืนรอรักษาคนอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆตลอดเวลาเลยใช่ไหมหน่วยพยาบาลเขาจะยืนตามหลังแต่เดี๋ยวสักพักเขาก็ไปรอที่ checkpoint หน้าละกินน้ำก่อนหิวน้ำมันหิวน้ำ อันนี้คืออะไรอ่ะเพนกวินเหรอข้างหน้ามีเพนกวินด้วยเหรอใช่ไหมนี่คือสัญลักษณ์เพนกวินจริงๆด้วยไหนได้เห็นฝูงเพนกวิน ข้างหน้าคืออะไรแคมป์ใช่ไหมนั่นคือแคมป์เราใช่ไหม นั่นนั่นเอาแยะหน่วยหน่วย support เราวิ่งเร็วตลอดหมอหรือรถพยาบาลฮะ หน้าตาหน้าตานี่คือเป็น furry ไปพอยังจะวิ่งเร็วอีกอะว่าแต่ทำไมมันถึงมีซากอะไรตกตรงนี้ด้วยอะทุกคนสามเก้าหนึ่งสี่แปดหกคืออะไรอะ อือหือคือมีคนตั้งแคมป์มี จะบอกนะนี่ไงเรามาถึงแคมป์ที่สี่แล้วได้สามร้อยเหรียญโอ้โหรีบหยิบรีบหยิบน้ำหยิบอาหารแล้วรีบไปต่อดีกว่ากินขนมกินขนมพอเห็นเครื่องบินตกตรงนี้ฉันนึกถึงตำนานนะทุกคนทุกคนเคยเห็นตำนานเรื่องเครื่องบินตกปะ ที่เขาบอกว่าเอาชีวิตรอดด้วยการกินเนื้อมนุษย์ด้วยกันเองอะต่อไปยากมากๆเพราะว่าหลงง่ายโอเคเพราะงั้นเราก็คงจะต้องแบบเปิดไฟตลอดเวลาเปิดให้มันกระพริบกระพริบอย่างนี้เออ เราจะได้ไม่หลง อะไรอะเสียงอะไรเหมือนลาวาอยู่ข้างล่างเลย ฮะนี่ขั้วโลกนะเว้ยไม่ได้อยู่ วาย สิบสองนะไหมครับทำไมถึงมีเสียงลาวาได้แล้วไปยังไงต่อ ขอฉันดูเส้นทางก่อนว่าเส้นทางมันจะไปยังไง อ๋ออย่างนั้นเลยเหรอ ค่อยๆไหลลงไปโอ้โหเสียงน้ำไหลข้างล่างนี่มันน่ากลัวจริงๆปีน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 นั่นแหละ ฉันอยากรู้จริงว่า ฉันว่าการการผจญภัยของเราครั้งนี้งบที่ใช้เยอะที่สุดน่าจะเป็นงบในการใช้บันไดนะบันไดสแตนเลสเกรดอย่างดีไม่เคยหักไม่เคยงอไม่เคยร่วงสนิมไม่เคยขึ้นฉันเห็นฉันเห็นมาแบบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอันแล้วอะนะแบบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบเลยนะงบที่ใช้เยอะที่สุดยังไงก็ต้องเป็นบันไดแน่นอนไปไปไปเราตามเราตามเพื่อนอยู่อ๋อต้องลงต้องลงข้างล่างนี่เหรอ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ไปต่ออย่างนี้อย่างนี้ นั่นแหละ คือไอ้ไอ้เชือกพวกนี้ก็ไม่น่าไว้ใจ แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะทำไมมันโล่งทำไมมันโล่งจังเลยอ่ะ ผมมีเพื่อนฮิวให้ด้วยขอบคุณมาก ทำไมมันโล่ง นี่คืออะไรเราถึงเราถึงแล้วเหรอ ตอนนี้คือเราถึงเราถึงขั้วโลกใต้แล้วเหรอ ทำไมเพลงมัน epic อย่าบอกนะ ใช่ไหมอย่าอย่าหลอกกัน เพลงอลังการขนาดนี้นี่คือขั้วโลกใต้นี่คือที่ที่เรามาแน่นอนนี่คือเป้าหมายของเราเรามาถึงแล้วทุกคน ใช่ไหม ภารกิจของเราสำเร็จแล้วหลังจากเดินกันมาแบบหนึ่งอาทิตย์อะไรเงี้ยนี่ไงมีเครื่องบินด้วย ทุกคนเรามาถึงสนามบินขั้วโลกใต้เลย ไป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 จุดหมายข้างหน้า เป้าหมายของเราใกล้จะสำเร็จแล้วทุกคน โอ้โหเพลง เพลงนี้คืออลังการงานสร้าง อืมไม่เป็นไรครับขอบคุณขอบคุณทุกคนมาก ขอบคุณเพื่อนๆที่เสียสละตัวเองมาจนถึงจุดๆนี้ ใครก็ตามที่มาไม่ถึงฉันจะจดจำชื่อพวกนายเอาไว้ครั้งครั้งหนึ่งพวกนายเคยพยายามสร้างสร้างเอ้ยนายพยายามก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษยชาติ โอ้โห ตอนนี้คือเราปลดล็อกแล้วตอนนี้เราเป็น Advanced Beginner อืมโอ้โหมีธงหลายประเทศเลยเว้ย อันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรคือแบบมีคนกี่คนที่มาที่มาแปะธงเหรอ มันมีประเทศอะไรบ้างวะเนี่ยลืมละอันนี้ใช่แอฟริกาป่ะไม่แน่ใจฮะอันนี้เบลเยียมใช่ไหมเอ้เบลเยียมหรือนั้นวะ เออเนี่ยเบลเยียมถูกแล้วอันนี้ญี่ปุ่นอันนี้น่าจะฝรั่งเศสประเทศไทยนอร์เวย์อเมริกา อันนี้มีสองอันนี้อะไรวะเนี่ยออสเตรเลียกับอะไรมันมีออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นะไม่แน่ใจอาจจะจำสลับกันแล้วก็มีอังกฤษ นี่รัสเซีย อันนี้อะไรอ่ะฉันไม่แน่ใจคิวบาป่ะนี่น่าจะธงคิวบาป่ะหรือชิลีวะ เออแล้วอันนี้ไม่แน่ใจฉันไม่รู้มีใครรู้นี่อันนี้ธงประเทศอะไรอ่ะธงเราอยู่ไหนนี่ธงเรา หยิบไม่ได้อะเราอยากได้ธงเราบ้างได้ไหม เพื่อนเขายังถือธงเขาได้เลยทำไมเราถือธงเราเองไม่ได้ มาแต่นี้คืออะไรกลับไปจุดเริ่มต้นเหรอใช่ไหม อ๋อ โอเคโอเคโอเค เราเราเราแตะแล้วใช่ไหมนี่คือธงของเราอยู่ตรงนี้แล้ว มามาเครื่องบินสตาร์ทแล้ว อืมนี่นี่คือหน้าของผู้ที่ร่วมชะตากรรมด้วยกันมาใช่ไหมสี่คน ไปเครื่องบินออกบินแล้ว อือหือยาฮู มันเท่ทุกคนทำไมมันรู้สึก epic จังวะ อือหือ นะนี่ขนาดแค่เล่น Roblox แล้วเนี่ยยังยังรู้สึกว่าแบบคุ้มค่าเอาละครับผมเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการเดินทางใน Antarctica ตอนที่สองนะสนุกหรือเปล่าเอ่ยสำหรับผมแล้วเนี่ยมันเป็นแบบที่เล่นเพลินแล้วก็เล่นสนุกมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะเสียงบรรยากาศประกอบฉากเนี่ยนะได้ยินแล้วรู้สึกแบบอินไปกับเกมสุดๆเลยอ่ะแล้วก็เสียงเพลงตอนจบเนี่ยโคตร epic เลยนะสำหรับผมเนี่ยแล้วก็ใครก็ตามนะครับที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้เนี่ยนะก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ถ้าจะให้สุดช่วยกด subscribe ให้กันด้วยก็จะดีมากๆเลยครับเพราะมันช่วยให้ YouTube เนี่ยเห็นการมีอยู่ของช่องเล็กๆของผมอย่างมากเลยละครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมเยือนช่องเล็กๆของผมกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย